สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับ วันนี้เป็นวัน พฤหัสนะครับ สาม ตุลาคมนะครับ วันนี้นะครับก็ เรื่องของทัศนะเหมือนเดิมครับ จัดมาให้ สอง คู่วันนี้จะเน้นไปที่ฟุตบอลยูโรปาลีกเตะกันหลายคู่เลยนะครับผมก็ อ่ะคู่แรกนะครับที่จะให้ รับฟังกันก็จะเป็นเกมระหว่างเฟเรนวารอสพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ อ่าเฟเรนวารอสนะครับเป็นทีมจากฮังการีนะครับเป็นจ่าฝูงณปัจจุบันนะครับ ผลงานณปัจจุบันตอนนี้ก็ถือว่าดูดีเหมือนกันนะครับชนะมาค่อนข้างเยอะแล้วก็แทบจะไม่แพ้เลยนะครับจากการลงเล่นทุกรายการนะครับ คือฟอร์มดีมาก แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของชื่อชั้นแล้วก็เรื่องของศักยภาพทีมเนี่ยเป็นรองกว่าสเปอร์ชัดเจนเลยนะครับเช่นเดียวกับเรื่องของประสบการณ์ในยุโรปด้วยนะครับ ทางสเปอร์เนี่ยก็ ชนะมาสี่เกมติดนะครับ หนึ่งในนั้นคือเกมล่าสุดที่พวกเขาบุกไปเอาชนะแมนยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยสามต่อศูนย์นะครับก็เชื่อว่าเกมนั้นน่าจะได้ความมั่นใจกลับมาค่อนข้างสูงเลยก่อนที่จะทำศึกในเกมเกมนี้นะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับก็ยังมองว่าสเปอร์เป็นทีมที่ดูภาษีดีกว่านะถ้าเกิดวัดกันในเรื่องของ มาตรฐานของนักเตะแล้วก็เรื่องของศักยภาพของผู้เล่นเรื่องของระบบการเล่นอะไรต่างๆด้วยนะครับ ผมก็ยังเชื่อว่าวันนี้เนี่ยโอกาสที่สเปอร์เก็บสามแต้มเนี่ยจะมีมากกว่าด้วยความที่เหนือกว่าหมดเลยทุกประการนะครับวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะไม่พลาดนะครับสำหรับสเปอร์นะครับซึ่งวันนี้ถ้าจะให้ดีเนี่ยสเปอร์ต้องชนะสวยๆเลยนะครับถ้าสองศูนย์มันก็ สามหนึ่ง นะครับ ซึ่งโอกาสที่มันจะเป็นไปได้ผมคิดว่ามีสูงเลยนะครับเชื่อว่าเกมนี้สเปอร์น่าจะเป็นงานสบาย ให้อยู่ว่าถ้าเกิดต้องเชียร์ผมมองว่าสเปอร์น่าเชียร์มากๆในวันนี้นะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูกันที่เกมระหว่างลีกาสเจอกับกาลาตาสรายนะครับ สองทีมนี้ก็ถือว่าเป็นสองทีมที่ผลงานกำลังยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดู เรื่องของชื่อชั้นแล้วก็เรื่องของศักยภาพทีมเนี่ย วัดการปอนต่อปอนก็ต้องยอมรับว่าลีกาสนะครับ ดูจะเป็นรองกว่าเยอะมากๆเพราะว่า เป็นทีมจาก ลัตเวียนะครับดีกรีเจอกับทีมจากตุรกีเนี่ยก็ค่อนข้างจะห่างกันอยู่เยอะนะครับ เช่นเดียวกับเรื่องของศักยภาพนักเตะอะไรต่างๆคือต้องบอกว่า กาลาตาสรายชุดเนี่ยแข็งแกร่งนะครับผู้เล่นหลายๆคนเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงแล้วก็ฝีเท้าจัดจ้านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาโรอีคาดี้นะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับมีดิสเมอร์เทน มี อีกหลายๆคนเลยนะครับผมที่ต้องบอกว่าหลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เรื่องของเกมรุกนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่หวังผลได้แล้วก็จัดจ้านมีเกมบุกที่น่ากลัวนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยผมจะมองว่าลิกัสอาจจะได้เปรียบก็จริงกับการเล่นในบ้านของตัวเองแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าพวกเขาเป็นรองกว่าค่อนข้างเยอะผมยังเชื่อมั่นว่าวันนี้เนี่ยโอกาสที่ กาลาตาสลายจะเป็นฝ่ายชนะในมีสูงเลยนะครับส่วนจะยิงขาด แบบขาดลอยไหม สองศูนย์ ไหมจะมีอ่าสามลูกไหมอะไรเงี้ยต้องบอกว่าอ่าก็ต้องลุ้นกันแต่ผมเชื่อโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยมีสูงเลยนะครับก็มองว่ากาลาตาสลายมีโอกาสที่ดีกว่าในวันนี้นะครับ สรุปนะครับวันนี้สองคู่ที่ ผมชอบเลยนะก็จะมีในส่วนของ อ่าคิดว่าสเปอร์วันนี้ก็น่าจะเก็บผลที่ต้องการได้นะครับน่าจะ สองศูนย์ ไม่ก็ สามหนึ่ง เช่นเดียวกับทางฝั่งกาลาตาสลายนะเชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะสกอร์คล้ายๆกันนะครับน่าจะ สองศูนย์ ไม่ก็ สามหนึ่ง เหมือนกันนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ